มาละคิวต่อไป
เล่นรถ
ได้ละ
เดี๋ยว เราดีเราจิจะปรับให้มันช้าๆก่อนนะ
นั่นคือรอบแรกเลยนะที่หนู จะเอาคันนี้ จะเอาคันนี้
นัวคันเล็กเหรอ
ใช่ นอนใหญ่
ก็เล็กบักกี้ได้ใส่พัน
แล้ว
คันเล็กมีแค่
สวัสดีค่ะ
โอเค หนูชื่ออะไรคะ
วันนี้หนูชื่อเกมมี่ค่ะ
เกมมี่ค่ะ วันนี้เป็นวันอะไรคะ
วันนี้วันที่เราจะเล่น
อาทิตย์ วันอาทิตย์ที่สามสิบเอ็ดกรกฎาคม
วันอาทิตย์
อ่ะ
ห้องหนูอะ
รอหน่อยสิลูก
ไปละ
ดูคูจี้เลย เฮ้ยทำไมไม่ค่อยได้เนี่ย เฮ้ย ไม่มองไม่เห็นเว้ย ไม่ได้ อืมเดี๋ยวถ้าเราติดก็ไม่ได้ช้าไปหน่อย
คืออะไร
ไหนวะไอ้นี่อยู่ไหน <laughs> นี่มีทำหนูนะ
เก้าไม่ใช่ห้าสิบ อันนี้คืออะไร
ฮะ อ๋อ ลานจอดเฮลิคอปเตอร์ ช้าๆเนาะ
มันรถหุ่นยนต์
อ่ะ เหมือนเรือแหละเหมือนเรือ อ่าเลี้ยวดิเด็เลี้ยว <laughs> เนี่ยนี่เลี้ยวเหมือนกันเนี่ยเลี้ยวเหมือนกันนะเอาช้าๆก่อน เออเออเออ <laughs> เอาหายไปไหนอ่ะเพทาย <laughs>
เออยังไม่ค่อยเก่งนะช้า
ได้อยู่ใช่ไหม
อืม
ถ้าช้าแรงๆหนูไม่ได้แน่เลยอ่ะ ได้อยู่ใช่ป่ะ
เอาเราเจกปรับให้มัน speed ช้าแล้วเหรอ
ฮะ
ปรับ speed มาแล้วเหรอ
เรา speed ช้านี่ speed แรงๆอย่างเงี้ย นี่เรา <laughs> เลี้ยวดิเลี้ยวขวาจะลูกเลี้ยวขวาเดินหน้าไปก่อน เดินหน้า เออ แต่หนูเล่นนั่งอ่ะ เดี๋ยวก่อนรอให้เจเจเล่นปั๊บนึงก่อน ถอยหลังเด็ดถอยหลังเลยลูก ถอยหลังคืออย่างนี้ ถอยหลังดัน
ไอ้ทายเอามาดิฟขี้ทรายให้หน่อยดิ
นิดเหรอ
เออดิฟขี้ทรายเนี่ย
ตรงไหน
เนี่ยตรงเนี้ย
ฉันอะไรขอซิมรี ว้าว
<laughs> เกือบได้
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาใหม่เอาใหม่
ก่อนเดี๋ยวมันไงไง
<laughs> ได้ไหมน่ะ <laughs>
มา
มาตรงนี้ออกก่อน อ่ะ
ไอ้เสียงไม่เป็นอย่างนี้ว่ะ เสียงมันเหมือนติดอะไรอ่ะเพทายเดี๋ยวแป๊บนึง
อ่ะลองดูดิ
เดี๋ยวให้ตาดูที่มันติดอะไรมันเสียงดังถ้ามันอะไรติด
มีป่ะ
มันไม่ไม้นี่เหรอ
ไม่น่าใช่
น่าจะใช่อ่าลองดูใหม่
อ่ะลอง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 
ลองวิ่งดูใบไม้นิดเดียวก็ดังนะ เฮ้ยยังดังอยู่
เหมือนเดิมแหละ
มันเป็นเสียงแบบ
ไม่ใช่หรอกมันเสียงอะไรสักอย่าง
เอามาดิฟให้หน่อยดิดิฟขี้ทรายหน่อยดิ
มันไม่เสียงอะไรติดติดอยู่ ลองลองเร่งเครื่องอ่ะเร่ง
ลองเร่งดิล่ะ
เดี๋ยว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  มันอะไรวะ
มันมีอะไรติดสักอย่างหนึ่งใช่ไหม
อืม มอเตอร์เสียงเงมอเตอร์มันเนี่ย
อืม
อืมมอเตอร์มันดังจะ ลองเร่งใหม่ดิ
เนี่ยมีอะไรออกไปไหมป่ะ
เอาช้าๆหน่อยช้าๆ เดี๋ยวมันจะเสียเอา
ปรับโหมดช้าๆเหรอ
อืม
ประมาณนี้
เออ ประมาณ
<laughs> ประมาณนี้ก็ไม่มันเลยนะเลยนะ ดิฟไม่ได้เลยอ่ะ ยังดิฟขี้ทรายไม่ได้เลย
เออมันดังอะไรวะเนี่ย
<laughs>
อุ้ยโหย อ้าว
ระวังเหยียบนะเฮีย
เนี่ยฝืนเลยไหนป่ะ ไม่ไปเนี่ย
กี้มันก็เล่นมันได้อยู่
ไปเลย
ไทยๆก็เล่นได้อยู่
อ๋อกิ่งไม้เข้าไป
อืม
คล้ายๆอ่ะ เล่นเยอะมากไม่ได้เลยมันจะเสียเอาเนี่ยมัน สายเข้าแบบนั้นนะคือเฟืองมัน
เลยไม่ได้ดิฟเลย อะไรคะ
ของหนูอ่ะ
ฮะ
แล้วในเครื่อง
ของหนู
อะไรของหนู
พอพอ
เหรอ
ของหนูหรือว่าขนม เอาอะไรนะลูก จริงๆถอดหน้ากากก็ได้เออ
ไม่ใช่เอา หน่อยหน่อยมันไม่มีคน
Make it stop! Make it stop!
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยว ไม่มีเพื่อนนี่
จริงๆไม่ไม่น่าเล่นเลยนะเนี่ยตอนนี้น่าจะไปซ่อม ซ่อมก่อนไหมเคยตาย
มีมาแค่สองคันนี่เหรอ
ฮะ
ตั้งตรงไหน
เจ้าถึงว่า
ต้องไปรื้อดูก่อนนะลูก
ลุยในป่าหญ้าเลยเหรอ ลุยเลยปล่อยลุยออกมาเลยลูก มันเป็นรถต้องลุยอยู่แล้ว
ต้องไปเยอะ
<laughs>
เอาวะ
มันรถมันต้องลุยอยู่แล้วลูกต้องให้มันลุย หนูจะไปไหนอ่ะ
ไหนจะเอาไปไหน
<laughs>
ครับ
อย่าตามหนูนะถ้าตามหนู
อย่าวนตามหนูเข้าป่า
นะ
อันนี้คันเล็กนี่เท่าไหร่อ่ะ
มันเสีย
สองสามร้อยใช่ป่ะ
เฮ้ย
นะ
ฮะ
พันพันกว่าบาท
พันกว่าบาทแล้วลำคันใหญ่อ่ะ
สองพัน
เหรอ
ใหญ่กว่า
อ๋อน้องคิดว่าไอ้คันใหญ่พันกว่าบาท
อันนี้สองพัน
อ๋อ ไอ้สองสามร้อยนี่คือเรือลำเล็กใช่ไหม
ใช่ลำนี้เล็ก อันนี้ถ้ามันปรับเร็วๆเนี่ยมันแรงมากเลยนะเนี่ย
เออ ไม่ปรับเร็วๆก็ไม่มันหรอก
ตอนคนอาม่าแล้วมาเดี๋ยวเราจิกจะทำให้ดูว่ามันเร็วขนาดไหนมา
เดี๋ยว เดี๋ยวให้
อ่า อ๋อ ปรับ speed ที่ไอ
ขนาดอย่างนี้ยังขับไปในป่า
ตัวบังคับนี่เหรอ อืม
โอ้
โอ้เดี๋ยวดิ
ดูมันดูมัน
ไปถึงไปถึงปากเกร็ดบ้านเราเลยนะเนี่ย ขับเร็ว
อย่าชนกัน
เขาบอกห้าสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยว้าย
โอ้ยตรงนั้นมีทรายให้ดิฟด้วย
ได้นะเนี่ยคนขับได้
ว้า
ถ้าปรับแรงๆอ่ะมันได้
อ่า
เนี่ย
อ๋อ ปรับที่ตัวคัน control น่ะเหรอ
ใช่ใช่ปรับที่รีโมท
อ๋อ
อ้าวชุดจับแล้ว นี่กลางๆนะเนี่ยนี่กลางๆ
โอ้โห
เอาแล้ว
เอาความดีไม่ได้เหรอ
ไม่ได้ไม่ใช่ไม่ใช่เรือ
มีคันนึงนะสองหมื่นกว่า ใช้เครื่องอันนี้เครื่องยนต์ ติดทีนี่หนวกหูชาวบ้านเลยอ่ะ
ที่คันเหลืองข้างบนน่ะเหรอ
อ่า
เฮียก็ไปเอามาใช้ดิ
ต้องไปซ่อมก่อน เฮ้ย
เฮ้ยที่มีลำคันเขียวอีกคันนึงไม่ใช่เหรอคันใหญ่อ่ะ
นี่ มันต้องมีอะไรเสียงเขาตึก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 
อืม ทำไมคันใหญ่มันล้มง่ายจัง
เอามันอย่างนี้แหละ อย่างมันเขาไว้ไว้ลุยเนี่ย
อืม
เวลาเวลาจะขึ้นเนินขึ้นอะไรมันต้องช้านิดนึง
อืม
เอาช้าๆตามหมุนช้าๆหน่อย หมุนให้มันช้าๆหน่อย ไปขับเองขับ กดเลยกดเลยลูกกดกด หมุนยกขวา อ่ายกซ้าย อย่าหมุนไปหมุนมาเลยลูก <laughs> เนี่ยโอ้โห กดเลยลูกกดเลย หมุนด้วยเอ้า
ถอยหลังไม่ได้เหรอเฮีย
ได้เร่งๆกัน
อืม
ฮะชนแน่เลย กดเต็มที่เลยเนี่ยกดเต็มที่เลยเอ้า
เกิดปื๊ด
กดแรงที่สุดเลยเนี่ย
อืม
<laughs> โอ้ยมองไม่เห็นเลยเว้ย
ขอใช้เล่นเล่นเล่น
เดี๋ยวเดี๋ยวรอแป๊บนึงให้ไปถึงนี่ก่อนนะไปถึงนี่อ้าวให้เจเล่นนะ
โอ๊ย
ให้เจเล่นบ้างนะอ่าให้เจเล่นบ้างนะ
ไป ข้าง เร็ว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 
อย่าแย่งกันอย่าแย่งกัน อ่าชนกันแล้วโอ้โห
เอาชนเลย
โดนทับเลย
โอ้โห
เลี้ยวซ้ายดิเลี้ยวซ้ายเออเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้าย
ทำไมมันช้า
ฮะ
จะแรงแรงเลย
ไม่ได้หนูบังคับไม่เก่งอ่ะหนูบังคับเก่ง
แรงๆหน่อยได้ปะ
อ่าเอาเบาให้มัน ให้มัน
คล่องๆก่อนลูกเอาเล่นให้คล่องๆก่อน
เอาให้แรงอีกนิดก็ได้เอาเอาไม่แรงอีกนิดนึงไงมามาปรับให้แรงขึ้น เออเนี่ยเลี้ยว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 ดิให้มันเลี้ยวดิ
แง่
นั่นแหละ นั่นแหละ เออแล้วปรับเลี้ยวเออให้มันคล่องตัวก่อนแล้วค่อยแรงแรง ไม่มีแรงแล้ว
วิ่งวนๆดิลูก จะไปวนกลับ
อ่าแล้วตรงตรงตรงแล้วก็เลี้ยว อ่าเลี้ยว อ่า เลี้ยวไปทางเดียวเดี๋ยวลูกอย่าไปสองทาง เลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายเราหมุนทางซ้าย หมุนพวงมาลัยไปทางซ้ายเออ เลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้าย
ชนนะ อย่าชน
คนด้วย
เลยให้เพทายได้ทำเองเลย
กระโดดเป็นด้วย เอา เหยียบเลย
เรียกประกันได้เลยเรียกประกันมาเลย
หนูไม่ต้องเดินตามเดี๋ยวลูกหนูอยู่อยู่อยู่เฉยๆแล้วดูเอา เอออยู่เฉยๆนั่นแหละเออแล้วดูเอาว่าเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาอะไรเงี้ยอ่าอย่าไปเดินตามมันเดี๋ยวงงเลี้ยวขวา อ่าเลี้ยวซ้ายออกถนนเลยเนี่ย <laughs> มานี่มาเราจะเล่นให้มา หนูไม่ต้องไปที่รถเลยเดี๋ยวมันมันถอยมาเองได้มา
เออได้
อ่าเดี๋ยว
เดี๋ยวก่อนนะเฮียเดี๋ยวดูดิว่ามันจะออกขึ้นได้ไหม
ไม่ได้แล้วลื่น
อ่าคันเล็กยังขึ้นได้เลยอ่ะ อ้าวอ่าคันเล็กช่วยงัดหน่อย เออเห็นไหมล่ะ <laughs> คันเล็กช่วยงัดนะเนี่ยโอ้โห
ความเลย ตกใจเลย เขาตกใจเอมี่เนี่ยไม่ โอ้ยคว่ำเลย
เอาตัวเอาคันเล็กไปช่วยหน่อยดิ คันเล็กไปช่วยหน่อยดิ ว้าย เหยียบพอดีแล้วอันไหนคันเล็กช่วยหน่อยดิเออเออเออ <laughs> ไปถ่ายบังคับเก่งนะ เอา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 หนูจะไปทางไหน โอ้โห โอ้โห
ตรงๆอย่าเพิ่งเลี้ยวอย่าเพิ่งเลี้ยว เออชนมาเฮ้ยฝนตกแล้วว่ะ เฮ้ยไฟฟ้าตกเลยดูดิ
อาม่าลง อุ้ยอาม่าโดนรถชนเป็นไงบ้าง
โอ
จบ้แล้วไปเหยียบเอาอีก
ย
โอ้โห
เดี๋ยวลงถนนเดี๋ยวลงถนนลูกระวังนะ
ฝนลงแล้วนะเฮีย
เออ ไปยัง
ฝนลงแล้ว
เออไป หมดเวลาแล้วแล้วแล้วรังเราอยู่ไหนวะลืมไปแล้ว
นู่น ปะ
รังเราอยู่ไหน
เก็บได้ละอยู่นู่นไง เอาบังคับไปดิบังคับไปดิ ไปบังคับไปเร็วฝนลงแล้วเร็ว
เร็วเร็วฝนลงเร็วเร็ว
ไป ไปทีมขับรถจบแล้ว bye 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 แล้ว
ฝน ไม่ได้ไม่ได้
ไปเลยเอาไปที่กล่องเลยลูกบังคับไปที่ลังเลยลูก ฝนลงแล้ว
เร็ว
<laughs>
อ้าวแล้วขึ้นรถวิ่งไปทำไม
เร็ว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 พาเด็กไปขึ้นรถก่อนเลย ไปเลยปะ
เร็ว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 
ไปเร็วเร็วมาแล้วฝนมาแล้ว
ไปในรังรถก่อนมาไปในรังก่อน
นี่หมด
ไม่หมดปิดได้หมดเดี๋ยวไปค่อยไปปิดเครื่องที่นั้น
ไปไปไปแล้วก็ ปิดแล้ว
เออเออเอารังมาใส่ เอาฝามา
ไปเลยจะรออะไร
จะรออะไร
ไปแล้ว <laughs> ระวังรถดูรถก่อนนะลูก ไป มาแล้วฝนมาไล่แล้ว ไม่ไล่เราคงไม่เลิก มาแล้วมืดตึ๊บเลยนะโอ้โหน้ำมืดตึ๊บเลย
เนี่ยถ้ายืนยืนหมาไม่วิ่งมาชนนะเรียบร้อยเลยเนี่ยขนาดรถเล็กๆดูดิ
โอ้โห
ล้มระเนระนาด
บายเลยนะเด็กๆนะเจอกันโอกาสหน้า
bye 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 เลย bye bye ไป bye bye
สวัสดีค่ะวันนี้ enjoy ไหมลูก
bye bye
enjoy
เอาหมวกเอาหมวกมาคืนด้วยลูกหมวกสองใบเลยลูกมา เออโอเค
ขอบคุณค่ะ
โอกาสหน้าเจอกันใหม่นะคะ
ค่ะ
bye bye นะคะ bye bye
ดีค่ะ
ไป โอเค
ตอนนี้แหละ เออ
จบละ
จบสำหรับวันนี้
พอฝนมันไล่ <laughs> พอฝนมันไล่
แล้วสำหรับวันนี้